ทักทายกันวันจันทร์เนาะทุกคนก็หลายๆคนก็หยุดแล้วนะจ๊ะก็ช่วงคริสต์มาสเนาะ แล้วโรงเรียนมหาลัยก็ วันนี้วันสุดท้ายเนาะก็ได้หยุดแล้วจ้าทุกคนนั่นแหละก็วันนี้แยกย้ายนะจ๊ะแม่กับอเล็กสองคนส่วนแมทธิวเข้าไปกับพ่อเนาะก็แยกย้ายกันกินแยกย้ายกันไปจ้ะวันนี้แล้วแต่ใครจะไปไหนเลยวันนี้เนาะส่วนเรานะจะไป ไปห้างนิดนึงจริงๆไม่อยากออกเท่าไหร่จ้ะแต่ว่าอเล็กเขาอยากออกไงทุกคนเรารู้ว่าวันนี้คนจะเยอะมากเยอะจริงๆในห้างอะไรอย่างเงี้ยเออบรรยากาศก็ขมุกขมัวจ้ะแล้วก็แบบว่า เออจริงๆนะอุณหภูมิศูนย์องศานะแต่หนาวเหมือนลบสามในเขาเขียนอย่างนั้นนะทุกคนมีหิมะตกมาด้วยนิดนึงนะทุกคน มื้อค่ำวันนี้จ้ะ น้ำพริกปลาร้าปลานึ่ง ผักต้ม <laughs> กินกับอเล็กสองคน
โอ้
ทักทายทุกคน
ทักทายทุกคน วันนี้นายมากินสองคน ทำไมไม่ดูเล็กจัง
อเล็กบอกพอพอแม่นั่งปุ๊บอเล็กบอกว่าทำไมแม่ตัวเล็กจัง แม่นี่ตัวใหญ่แต่ว่าแค่ไม่สูงเท่าอเล็กเฉยๆ มี บวบต้มเนาะมีกระเจี๊ยบมีอันนี้กะหล่ำ
กระเจี๊ยบ
อเล็กซ์
โอ้
นึ่งปลาแซลมอนให้อเล็กอเล็กเขาไม่กินน้ำพริกปลาร้าไง แต่แมทธิวเขากินแต่วันนี้เรากินสองคน
ครับ
วัชชูกุด ขอได้ปลานิ้นปลานิ้นหนึ่งจ้ะแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำพริกปลาร้า
อืม กินนี่ก่อนเลย
น้ำพริกปลาร้า นึ่งอร่อยไหม
เหนียว
ขอชิมหน่อยเย็นบิด
เหนียว
ดีเจนบิดอเล็กใส่เกลือน้อยเดียวเฮ้ยแต่อร่อยนะ
เนาะ เดี๋ยวทำพอดี อืม อืม โอ้ย
ใครอยู่ก็กินจ้ะ
ครับ
ใครไม่อยู่ก็ไม่ได้กิน
อืม ทุกคน อันนี้ไปตัดผม
อืม
เร็วมาก ตัดเร็วมาก
ก็ผมมันไม่ได้ยาว
อือฮึ กู
อืม
งง
ผมมันเล็กไม่ได้ยาวเอาไหมปลา
เดี๋ยว
เอาเลย
เอ้ยเรียนสุดเอ้ย เรียนสุด ไพ่ร้อน
ข้างล่างได้ยิน
อันนี้ไม่ใช่ของลงอันนี้คนลง อันนี้ของหล่น
ข้างล่าง
อ่าแต่ว่าอันที่หนึ่งมันคน
คนมันล้ม
ครับแต่ว่าอันที่สอง
ของหล่น
ของครับ
คิดว่าอะไร คนหรือของ
นี่อันที่หนึ่งมันคน
แล้วก็อันที่สอง
มัน
ของ
ของเดี๋ยว เดี๋ยว
หืม กินจ้ะ
อือฮึ อืม
อร่อยมาก
ครับ
ก็จับอย่างนี้สิ
อืม เรามา
ไม่ได้ใส่ถุงรองเท้าหนังตีน
เอา
วันนี้ออกไปข้างนอก เดินไม่ได้เลยคน
อืมอืม
รถก็ไม่มีที่จอด
ครับ
คนเยอะมากทุกคน
อืม เดี๋ยวมา อืมครับ
อเล็กเขาไม่กินปลาร้าไงทุกคน
อืม กิน
คนออกมาซื้อของก่อนคริสต์มาสนะจ๊ะ เขาเริ่มหยุดตั้งแต่วันนี้ไง
อือฮึ
แล้วทีนี้ก็ คนเยอะ
ครับครับ อืมอืม เดี๋ยวก่อนตอนนี้ได้ พักเบรก พักเบรก
เรียกพักสมองครับ
แต่ว่า ใน holiday ยังต้องติวเพราะว่าตอนกลับมาจะมีสอบ
อืม ตอนเปิดเรียนปีหน้าก็มีสอบ
อือฮึ
มีสอบเลย
อืม
อืมหนาว
เพราะว่าปีสองยังไม่ยังไม่จบ
อืม
มันจบปีหน้า
อืม
รุ่นว่า นักเรียนมีเท่าไหร่
ลุ้นว่านักศึกษาจะเหลือกี่คน ฟรา
เก้าสิบห้าตอนนี้มีเก้าสิบห้า
ตอนนี้มีเก้าสิบห้าฟรา หุ่นชัว
ประมาณ ครับหนึ่งร้อยสิบหนึ่งร้อยยี่สิบมารู้
อืม
เออทุกคน
มันยากนะทุกคน
อือหือ
เสร็จแล้วบางคนก็ บางคนก็ ไม่ไหวแล้วออกไปแล้วสอบไม่ผ่านอะไรเงี้ย มันโชคดีอเล็กยังไม่ได้แบบมีสอบแก้เลยอเล็กผ่านทุกวิชา
แต่ว่า สอบที่ผมทำคิดว่า คิดว่าจะไม่ผ่าน
อืม
แล้วก็ได้ผ่าน แต่ว่าคิดว่าจะไม่ผ่าน
อืม
อือหือ
แม่บอกไหวหรือเปล่า
มาพูด
หยองไหวหรือเปล่ากลับมากินข้าวบ้านไหม ทุกครั้งแม่จะพูดกันหยองเนาะ ก็จะมีเรื่องเล่าเวลาลูกไปเรียนแล้วลูกไม่กลับมากินข้าว
อืม
แม่ก็จะบอกว่าบอกว่าอะไรนะหยอง เลิกเรียนแล้วกลับมากินข้าว แม่ก็จะเขียนข้อความบอกบางทีอเล็กอเล็กเขาชอบโทรหาแม่ใช่ไหม
ครับ
ช่วงพักเบรก
เพราะว่าลูก จะไม่กลับบ้าน
รู้ว่าจะไม่กลับบ้าน
ก็ต้องโทรหา
ก็ต้องโทรหาแม่
ครับ
อืมเขาก็จะมีเรื่องเล่าของเขา ให้แม่ฟัง
อืม ว่าถ้าผมกลับบ้านรู้ว่า อาจจะเป็นคนมันจะไม่ติวอาจจะเป็นมา
เขารู้ว่าถ้าเขากลับบ้านมาแล้วอ่ะมันจะไม่ได้ติว เพราะว่า เดี๋ยวแม่ก็คุยด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวอเล็กก็ขี้เกียจทำเดี๋ยวก็
อืม
นอนบนที่นอนแล้วก็ดูโทรศัพท์อะไรเงี้ยคือ คือถ้าอเล็กเขากลับบ้านเขาก็จะไม่ได้ติว
อืม
ติวข้อสอบแต่ถ้าเขาอยู่กับเพื่อนเขาเนี่ยเขาจะติวข้อสอบได้
ครับ
อืมเขาเลยไม่ค่อยอยากกลับบ้าน
ใช่
บางทีอเล็กโทรมาแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบง่วงด้วยเหนื่อยด้วยอย่างเงี้ยแม่ก็บอกว่า ถ้าเลิกเรียนแล้วก็ กลับมากินข้าวที่บ้านถ้าเหนื่อยกลับมากินข้าวที่บ้านแม่ก็จะบอกอเล็กเนาะอืม
อืมอืม
ก็รู้ว่า <coughs> รู้ว่าลูกตอนไหนลูกเหนื่อยไงทุกคน ก็จะบอกให้ลูกกลับบ้าน บางทีอ่ะเราก็แบบ มาชาร์จพลังงานที่บ้าน บางทีก็ไม่ได้
ครับ แล้วก็ผมจะเริ่ม ปีสามใช่ไหม
ปีสอง
ทุกคนบอกเอ่อ ทุกคนปีหนึ่งมันจะมีเทอมหนึ่งกับเทอมสอง
อืม
เทอมสามมันจะมี เอ่อปีในปีสามมันจะมีเทอมสี่กับเทอมห้า
อืมเขานับไปงี้อืม
ครับ ทุกเอ่อนักเรียนบอกว่าเทอมสองเทอมสี่แล้วก็เทอมเจ็ด มัน
จะยาก
มันยากที่สุด
อ๋อ
เทอมสามมันยาก
อืม
เทอมสี่จะ
อืม
ยังไงมั้ง อือหือ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราเลือกแล้วเราก็ต้องทำให้ได้ อืม เอาเอาปลาอีก
อืม อารมณ์ดี
อืม บวบกินเลย
อือหือ
น้องก็ชอบกิน
มันมีน้ำอยู่
อืมกระเจี๊ยบตัวเองลองยัง
ครับ
อร่อยนะ
อืม อืม
หนาวตีน
Vill du ha den mamma?
Nej, jag tar på mig upp här. På stol.
Jaha.
Jag fryser. หนาวจ้ะ
Jag hoppas jag mamma.
วันนั้นแกะปลาให้แมทธิวนี่แหละ
Mhm.
ไอ้ก้างทิ่มเอาเข้าเล็บนี่เลย
Ja.
เอาข้าวอีกไหม
Mm.
จริง อิ่มไหม ไม่น่าจะอิ่ม
No.
ก้าง น้ำพริกปลาร้า เออทำแบบเดิม ก็อร่อยจ้ะ
อืม
แม่ว่าเล็กไม่อิ่ม
อืม
เอาข้าวอีกไหม
อิ่ม
จริงๆนะ
ว้าว
ตอนนั้นกินปลา
อืม ทุกคนยังไม่มีหิมะ
ไม่มีหิมะ แกะเอา
อืมหอม
ไหนยังไม่ได้ แต่ว่ามีก้างหน่อยนะไอ้ร้อน
ดู
ดูก้างหน่อย
อืม อืมอันนี้อร่อยกว่าปลาแซลมอน
อร่อยกว่าปลาแซลมอน ปลานิลเหรอเหรอ
อืม
ที่นึ่งอ่ะเหรอ
อืม
<laughs>
พอแล้ว
กินเลย ใส่เสื้อสองตัวนะเนี่ยทุกคน
อืม
หนาว เลือใส่หมวกใส่ถุงเท้า เกงขายาว เสื้อแขนยาว
อืม
แม่บอกระวังก้าง ใหญ่เลยนะ
นี่
กระเจี๊ยบจ้ะ
มันสไลมี่ทุกคน
อืม
ก็มันมีเม็ดด้วย
อืม เม็ดมันอร่อยเนาะ แกะเอาเลยปลา เอาเร็ว เดี๋ยวอะไรก็หิวอีกเชื่อที คือพอเล็กอยู่บ้านอ่ะ ก็จะหานู่นหานี่กิน กินเยอะ
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าไป พอไปเรียนอ่ะ ตัวเองไม่มีเวลาไง ก็กินแค่หมัดผักแก อาหาร พอมาถึงบ้าน พออยู่บ้าน ก็ได้ผลมงผลไม้อะไรอย่างงี้ด้วย หยิบทั้งวันเนี่ย เดี๋ยวก็ป๊อปคอร์นเมื่อคืน
อือฮึ อืมอืมอืม
กินใช่ไหมป๊อปคอร์นเมื่อคืน
อืม อร่อย อืม Något.
เอา ชีวิตประจำวันพี่น้อง คุยกันแค่แบบเรื่องในครอบครัวอย่างเงี้ยเนาะ ก็ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเนาะ อืม
อืม
ปลานิลนี่สดมาก เป็นปลานิลแช่แข็งที่สดอะทุกคน <laughs> หมักด้วยเกลือกับซอสแล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ล้างทำความสะอาดอย่างดี โอ้ย มันลื่น <laughs>
อืม
ออกข้างนอกวันนี้เราเลยไม่ได้ถ่ายทุกคนคนมันเยอะเนาะ
อือฮึ
ช่วงเทศกาล คนเยอะๆเราก็ เกรงใจเขาเวลาไปถ่ายโดนเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เนาะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายน้องๆเนาะ อืม
เบาๆ
อืม <laughs> อร่อยมากอ่ะ
อืม
อันนี้แม่ต้องซื้อทุกอาทิตย์นะ จากเมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยกินบวบฝรั่งเหมือนเคยบอกทุกคนนะคือแม่นะแต่ว่าหนุ่มๆเขากินอยู่ เพราะเขากินที่โรงเรียนด้วยอะไรด้วยเนาะบวบอะ แต่แม่ไม่ค่อยชอบบวบฝรั่งน้ำมันเยอะไป ทีนี้เราก็หาผักอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างเราก็ซื้อบวบมากินอย่างเงี้ยมันเป็นความเคยชินที่แบบ ก็อร่อยดีนะ <laughs> จากเมื่อก่อนแบบไม่อร่อยเลยไม่ชอบเลยจริงๆบอกตรงๆแล้วทีนี้ก็ไม่ค่อยได้ซื้อเนาะพอซื้อมาเนี่ยหนุ่มๆเขากินไงเออเราก็ลองชิมลองชิมมาทีนี้ก็มาทำแกงเขียววงเขียวหวานอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าติดบวบแล้วตอนเนี้ย <laughs> แต่บวบแบบเนี้ยบวบแบบเนี้ยมันมาจาก
อืม
ตะวันออกกลางอ่ะเออ พอเราไปซื้อร้านแขกใช่ไหมทุกคนน่าจะแถวแถวตะวันออกกลางอ่ะไม่รู้ประเทศอะไรเหมือนกัน อืม
อืม อืมอิ่มทุกคน
อืม พอเหลือครึ่งนึง อิ่มแล้ว <laughs> ขอกินผักก่อน
อืม
เอากระดาษมาหน่อย เหลือปลา เอาไว้กินพรุ่งนี้
ครับ
บวบ กระเจี๊ยบน้ำพริกปลาร้า
อืมอืม
ทำทีไรต้องได้หลายวันจ้ะทุกคน แค่คลุกข้าวก็อร่อยแล้วจ้ะ
อืมอืม
อันนี้ก็กินกับอเล็กสองคนเป็นไงอร่อยไหม <laughs> อาหารของแม่แบบอเล็กเขาไม่ค่อยชินกับอาหารแบบนี้เท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่กินปลาร้าจริงๆมันจะกินคู่กันไงลูก กินด้วยกันใช่ไหมอเล็กเขาแบบ ไม่ได้แบบกินปลาร้าเหมือนแมทธิวไงแมทธิวเขากินปลาร้าเขาก็กินได้ง่ายๆกับแม่ อืม อย่างนี้ก็อเล็กก็กินได้กินปลากินผักอเล็กชอบกินอยู่แล้วอืมทุกคนฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้ะขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะสบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย